ขอถวายความนอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล่าวขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่ศรัทธา ญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจ ใฝ่ในศีลในธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้ น้อมนำเอาพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ ใน พระไตรปิฎก ฉบับมหามงกุฏลำดับเล่มที่เจ็ดสิบสองหน้าที่ห้าร้อยยี่สิบสอง อปทานที่สิบ มีชื่อว่าอุทกะทายิกาเถรีอปทาน ว่าด้วยเรื่องผล ของการถวายน้ำ ลองมาฟังดูว่า อานิสงส์ของการถวายน้ำนั้น จะได้อานิสงส์อะไรบ้าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาตมาก็จะได้ดำเนินเรื่องไปตามลำดับดังต่อไปนี้ว่า ดิฉันเป็นหญิงหาบน้ำขาย อยู่ในพระนครพันธุมดี เลี้ยงชีพด้วยการหาบน้ำ เลี้ยงดูเด็กๆก็ด้วยการหาบน้ำนั้น ก็ดิฉันไม่มีเครื่องไทยธรรม ดิฉันเข้าไปยังซุ้มน้ำแล้วตั้งน้ำไว้ ถวายในบุญญาเขตอันยอดเยี่ยมก็คือ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะกรรมคือการกระทำที่ได้ทำไว้ดีแล้วนั้น ดิฉันจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากที่ตายแล้ว วิมานที่เป็นบุญกรรมสร้างให้แก่ดิฉันอยู่อย่างสวยงาม ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น ถูกเนรมิตขึ้นก็เพราะ การหาบน้ำ ครั้งนั้นดิฉันประเสริฐกว่าพวกนางอัปสรตั้งพัน ดิฉันครอบงำนางอัปสรเหล่านั้นทั้งหมดด้วยฐานะสิบประการ ก็คือมีอายุ วรรณะสุขะพละ มีรูป เสียง กลิ่น สัมผัสมียศมี อธิปไตยดังนี้เป็นต้น ดิฉันได้เป็นพระอัครมเหสีของท้าวสักกะเทวราชห้าสิบพระองค์ ได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิอีกยี่สิบพระองค์ ดิฉันท่องเที่ยวอยู่แต่ในภพทั้งสองคือ เทวดาและมนุษย์ ไม่รู้จักทุคติอบายภูมิเลย คือไม่ไปเกิดในกำเนิดของสัตว์นรก เปรต อสุรกายและสัตว์เดรัจฉานเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายน้ำ บนยอดเขาก็ดี ยอดไม้ในอากาศก็ดี หรือพื้นแผ่นดินก็ตาม ดิฉันต้องการน้ำเมื่อใด ดิฉันย่อมได้โดยเร็วพลันเมื่อนั้น ทิศที่ไม่มีฝนอยู่ เพราะดิฉันเร่าร้อนกระหายน้ำแล้ว มหาเมฆรู้ความดำริของดิฉัน ย่อมยังฝนให้ตก ในบางครั้งเมื่อดิฉันถูกหมู่ญาตินำเอาออกมา นำเอาออกไป มหาเมฆได้ยังฝนให้ฝนตกลงในคราวที่ดิฉันปรารถนาฝน ในสรีระของดิฉันไม่มีความเร่าร้อนหรือความกระวนกระวายเลย และละอองธุลี ก็ไม่มีในกายของดิฉัน นี้เป็นผลแห่งการ ถวายน้ำเป็นทาน ทุกวันนี้ดิฉันมีใจบริสุทธิ์ที่ปราศจากใจ ที่ชั่วช้ามีอาสวะสิ้นไปหมดแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไป ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่กัปนี้ไป ดิฉันได้ทำกรรมใดในการนั้น ด้วยกรรมนั้นดิฉันไม่รู้จักทุกขติอบายภูมิเลย ก็คือไม่ไปเกิดใน อบายภูมิสี่ภูมิ มีนรกเป็นต้นตลอดเก้าสิบเอ็ดกัป ด้วยอานิสงส์ของการถวายน้ำ แด่พระภิกษุสงฆ์ นี้เป็นผลแห่งการถวายน้ำเป็นทาน ดิฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้วคำสอน ของพระพุทธเจ้าดิฉันได้ทำสำเร็จแล้ว ทราบมาว่า ท่านพระอุทกะ ทายิกาภิกษุณีได้กล่าวคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉะนี้แล จบ อุทกะทายิกาเถรีอปทานไว้แต่เพียงเท่านี้ นี่ก็เป็นอานิสงส์ของการถวายน้ำเป็นทาน ยังมีเรื่องของพระเถระอีกรูปหนึ่ง ท่านก็เคยได้ถวายน้ำเป็นทานเช่นเดียวกัน ก็ลองมาฟังดูว่าท่านจะได้รับอานิสงส์ ผลบุญที่เกิดจากที่เกิดจากการถวายน้ำนั้นมีอะไรบ้าง เรื่องราวของ พระเถระที่มีชื่อว่าอุทกะ ทายกะเถระเจ้า นี้ก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ฉบับมหามงกุฏ ลำดับเล่มที่เจ็ดสิบสอง คัมภีร์อปทาน อุทกะทายกะเถราปทานที่เจ็ดหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องราวของท่านนั้น จะ ดำเนินไปอย่างไรก็ขอเชิญทุกท่าน โปรดติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ ว่าด้วยผลแห่งการถวายน้ำดื่ม ในครั้งนั้นเรามีจิตเลื่อมใส มีใจโสมนัส ในพระภิกษุสงฆ์ผู้ยอดเยี่ยมของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ จึงได้ตักน้ำใส่หม้อน้ำ ฉันจนเต็ม ในเวลาที่เราจะต้องการน้ำจะเป็นยอดภูเขา ยอดไม้ในอากาศหรือพื้นแผ่นดิน น้ำย่อมเกิดขึ้นแก่เราทันที ในกัปที่แสนแต่กัปนี้ไป เราได้ให้ทานใดในการนั้น ด้วยทานนั้นเราไม่รู้จักทุกขติอบายภูมิเลยนี้เป็นผลแห่งการให้น้ำเป็นทาน คืออานิสงส์ที่ท่านได้ถวายน้ำในครั้งนั้น แก่พระภิกษุสงฆ์ อานิสงส์ก็คือ ทำให้ท่านได้ไป ท่องเที่ยวเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในเทวโลกบ้าง ในมนุษย์โลกบ้างตลอดแสนกัป ไม่ไปสู่อบายภูมิเลย นะ ในเวลาที่ท่านต้องการน้ำเนี่ย นะไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆก็ตามน้ำก็ย่อมเกิดขึ้น แก่ท่านทันที เพราะอานิสงส์ของการถวายน้ำ ท่านได้กล่าวต่อไปว่า เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ ทราบมาว่าท่านพระอุทกะทายกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ เอาไว้ด้วยประการฉะนี้แลจบอุทกะทายกะเถราประทาน ไว้แต่เพียงเท่านี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็ได้ ฟังอานิสงส์ของการถวายน้ำแล้วว่า ได้อานิสงส์อย่างไรบ้าง อานิสงส์ของการถวายน้ำนั้นก็มี นะหลายเรื่องราวด้วยกันแต่ที่อาตมา ยกมาเพียงสองเรื่องนี้ก็ก็เพื่อที่จะ ทำให้เราท่านท่านทั้งหลายได้เห็นอานิสงส์ของการถวายน้ำนะ แต่ว่าอานิสงส์มีมากมายยิ่งกว่านี้นะ แต่อาตมาก็เลือกเอามาเพียงแค่สองเรื่องราวเท่านั้น ก็เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางเป็นแบบอย่าง นะให้ท่านทั้งหลายที่ปรารถนานะปรารถนาอานิสงส์ ดังที่กล่าวไปแล้วนะ เราก็ สามารถที่จะกระทำได้นะตอนที่เรายังมีโอกาสนะ ฉะนั้นก่อนที่จะจบพระธรรมเทศนาก็ ขอฝากคติธรรม นะหรือคำคมสร้างแรงบันดาลใจ นะเอาไว้สักเล็กน้อยว่า หากวันนี้ชีวิตของเราล้มลง ก็ขอให้เราจงระลึกเสมอว่า วันพรุ่งนี้ยังมีโอกาสให้เรา ลุกขึ้นมายืนใหม่ ได้เสมอ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอเจริญพร